สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ ก็วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอมากเลยกับเจ้าตัวนาฬิกา Field Watch นะครับของ Hamilton ในคอลเลกชัน Khaki Field นะครับ ตัวนี้จะมาในหน้าปัดสีดำแล้วก็บนเครื่องไขลานที่ถูกพัฒนาล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะสำรองพลังงานได้สูงสุดอยู่ แปดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว เป็นนาฬิกากลไกไขลานที่การสำรองพลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect นะครับ ไม่เป็นรองระบบอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ก่อนเราจะไปดูลงลึกกันเนี่ย เราไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับ ตัวเรือนของเรือนนี้ก็จะมาในรูปแบบที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ที่คู่กับตัว Flight Sport นะครับ ตัวนั้นก็จะ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่กลไกหรือว่าตัวเรือนต่างๆเนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่ในไซส์เดียวกันนะครับ จะอยู่ สามสิบแปด มิลนะครับ หูสายก็จะใช้เบอร์ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ lug to lug ก็อยู่ที่เท่ากันก็คือ สี่สิบหกจุดเจ็ด แต่ตัวนี้จะเป็น caliber H ห้าสิบ นะครับ การสำรองพลังงาน การม้วนลาน การเก็บลานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวก่อนนะครับ ก็จะสำรองพลังงานได้ สี่สิบ ชั่วโมง แต่ตัวนี้จะเป็น แปดสิบ แล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาบางๆ ไขลาน เป็นแบบนาฬิกา field แบบใส่แบบเหมือนไม่ใส่อะน้ำหนักเบาๆ ทนๆหน่อย กระจก sapphire ออกแนวทหารนิดนึง ผมว่าเรือนเนี้ย perfect มากนะครับ ก็ตัวนี้ราคาของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ นี่นะครับ นี่คือราคาเขา แล้วก็นี่คือรุ่นเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกา อยู่ในคอลเลกชันแล้วก็เป็นสีหนึ่งที่ขายดีที่สุดของทาง Khaki Field เลยก็ว่าได้นะครับในรุ่นนี้นะ ก็ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าใครที่เล่น Hamilton เนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุ้นเคยกับ Khaki Field อยู่แล้วเพราะมันเป็นแบรนด์หลัก หรือว่าเป็นคอลเลกชันหลักของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ที่จัดว่าเป็นขายดีนะครับ ใครที่แบบอชอบนาฬิกาแบบมีเนื้อเรื่องหน่อยนึง หรือว่ามีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์เกี่ยวกับ Hamilton เนี่ยผมว่าก็คงจะอ่านมาแล้วเนาะ ก็คือแบรนด์ของเขาเนี่ยมันประมาณว่าแบบมันถูกพัฒนามาจากแนวแบบทางการทหารแบบเต็มรูปแบบมาก่อนนะครับ คือยาวนานมากจริงๆนะครับสำหรับ Hamilton ก็ ไม่ไม่เป็นรองกับแบรนด์อื่นๆเลยนะครับกับแบรนด์นาฬิกาเก่าแก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Hamilton ที่ผมแนะนำเรือนนี้นะ อันนี้ก็ผมว่าใครที่ต้องการนาฬิกาแบบ ใส่สบายๆอ่ะไม่ไม่ต้องออกแบบเป็น field watch ใส่จริงๆจังๆนะ ผมว่าเรือนนี้ก็ใส่แบบชิลๆได้เหมือนกันนะครับ ก็บนตัวเรือนที่ สามสิบแปด มิลนะถึงแม้ว่า lug to lug ของเขาเนี่ยจะจะดูลักษณะมันกว้างกว่าตัวเรือนไปหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ว่าก็ไม่มีปัญหานะเวลามันอยู่บนข้อมืออะไรเนี่ย คนที่ข้อแขนเล็กหรือว่าสุภาพสตรีอะไรอย่างเงี้ยใส่เรือนนี้ได้สบายแน่นอน แล้วก็ใส่จะรู้สึกเหมือนไม่ใส่นะครับ เพราะมันเบาสบายจริงๆนะครับ แล้วก็การหมุนลานของเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องหมุนทุกวันนะครับ ก็อาจจะหมุนทุกวันก็ได้แต่หมุนแบบหมุนแบบเล่นๆแบบไม่ต้องคิดมากอะ่ะ เพราะว่าการสำรองพลังงานลานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เรือนนี้นะครับมันให้ผมนึกถึงเรือนหนึ่งที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ คือต้องหยิบมาชนกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็คือคลิปเดียวจบเลยนะครับ ก็ผมนึกถึงตัว Seiko ไฟว์ Sport ตัวที่ทำออกมาล่าสุดนะครับ ที่เป็นแนว Military เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าสีดำนะครับ ก็อันนี้ผมหยิบมาคู่กันนะครับ ก็ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมีด้วยเหรอหน้าสีดำสายนาโต้สีเขียวแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ได้สีสีผ้าของสายเนี่ยไม่ใช่สีเขียวนะครับมันทำออกมาเป็นสีนี้นะครับ อ่าซึ่งอันนี้ผมก็เคยหยิบมาให้ดูแล้วละแล้วผมก็เอามาเปลี่ยนเป็นสายสีเขียวนะครับ ก็อยากเอามาให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับแล้วก็ความที่มันเป็นแบบ Field Watch เหมือนกันนะครับเป็นนาฬิกาทางการทหารเหมือนกันนะครับ อารมณ์มันก็จะออกคล้ายๆกันหน่อยเดี๋ยวผมขอใส่อันนี้เพื่อนๆดูแบบชัดๆหน่อย Seiko Five Sport ตัวใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแบบใส่แบบ auto อะไรเงี้ยใส่สบายๆว่ามันก็พอกันได้อยู่ตัวนี้จะตัวเรือนประมาณสามสิบเก้ากว่าตีไปสี่สิบแล้วกันนะครับแต่ว่า lug to lug ของเรือนเนี้ยถ้าเราสังเกตกับกับ Hamilton เนี่ยมันมี feeling ที่มัน อ่าส่วนสูงมันใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ผมยังไงผมก็ยกให้แบบนาฬิกาที่มันเป็นเรือนพ่นทรายเนี่ยยังไงผมก็นึกนึกถึง Hamilton ก่อนแหละเพราะว่าเนื้องานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับก็แน่นอนครับราคาก็มาไม่เท่ากันนะครับถ้าตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะแต่ถ้าตัวนี้ราคาป้ายก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ต่างกันเกือบสองเท่าตัวนะครับก็นาฬิกาไขลานนะครับกับนาฬิกาอัตโนมัตินะครับผมว่ามันก็พอไปได้นะครับใครที่ต้องการนาฬิกา Field Watch แบบเริ่มต้น อ่า Seiko Five Sport ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งคำตอบนะครับส่วนใครที่ต้องการแบบนาฬิกาแบบ Field Watch จริงๆจังๆหน่อยอยากได้เบาจัดจริงๆเนี่ย ก็แนะนำ Hamilton นะครับผมว่าเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ เอาใจคนที่ชมคลิปนี้แล้วกันนะครับผมจะบอกเฉพาะในคลิปเนาะใครที่แบบสนใจจริงๆสำหรับเจ้าตัว Seiko Five Sport นะครับโดยที่แบบอา อาจจะชอบสายสีเขียวมากกว่าอย่างเงี้ยใครที่ซื้อรุ่นนี้นะที่เป็นสายผ้าสีสีออกแบบเนื้อๆแบบนี้นะสีแบบกากีแบบนี้นะก็ผมจะแถมสายผ้าเส้นนี้ให้ไปเลยหนึ่งเส้นฟรีๆนะครับกับราคาส่วนลดปกติเลยนะหมายถึงว่าราคาที่เพื่อนๆได้ส่วนลดโปรอะไรอย่างเงี้ยก็จัดให้ราคานั้นโดยที่แถมสายนาโต้สีเขียวให้อีกหนึ่งเส้นฟรีๆสำหรับคนที่ซื้อ Five Sport นะครับแล้วก็ทักมาทาง Line นะบอกว่าชมคลิปนี้อยู่นะครับต้องการตัวนี้ผมก็จะ บอกทีมงานนะครับแถมไปให้ด้วยนะครับกับสายผ้าสีเขียวนะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเปลี่ยนเล่นกันนะครับการเปลี่ยนสายของเรือนนี้แบบง่ายมากจริงๆนะครับลองทำเองดูได้เลยนะครับคือนาโต้เนี่ยถ้าใครเคยเล่นแล้วเนี่ยก็ก็หลายคนก็จะชอบนะครับเพราะมันเปลี่ยนสายง่ายมากนะครับ ก็เอาสายเส้นนี้ออก นะครับมันก็จะออกมาละนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนกลับนะครับ ที่ใส่ก็ใส่จากข้างบนลงมานะครับ นี่ นี่นะครับแล้วก็เอามาลอดเข้าตรงนี้ มันก็จะออกประมาณ feel feel ประมาณนี้นะครับ จริงๆอ่ะการเล่นตัวเรือนนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับได้นะ สมมุติว่าเราเราใส่แบบคือมันมาจริงๆอ่ะถ้ามันมาเนี่ยมันจะมาแบบ ไอตัวเรือนเนี่ยมันจะแน่นติดติดอยู่ข้างกับข้างบนนี้เลยนะครับ บางทีนะ ซึ่งเราสามารถเลื่อนลงมาหน่อยหนึ่งได้ เพื่อที่เราจะเอาห่วงเนี่ยเวลาใส่กับตัวข้อแขนเราเนี่ยบางทีมันไม่พอดีมันไม่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลาง เราก็สามารถปรับตัวเรือนเนี่ยให้มันเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย หลายคนก็ตอนแรกก็ไม่ชอบใส่นาโต้กัน เพราะว่าบางทีเนี่ยมันรู้สึกมันไม่ balance ข้อมือกัน แต่ถ้าเกิดเราปรับตัวเรือนให้มันขึ้นมานิดนึง หรือว่าลงไปนิดนึงตามตามข้อแขนขนาดข้อแขนเราเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นเรือนหนึ่งที่ที่โอเคนะ ที่โอเค แต่มันอาจจะปรับได้ไม่เยอะนะพี่นะครับ เพราะว่าในตำแหน่งของสายตัวเนี้ยบางทีมันมันทำมาเล็กนะครับ การที่มันการที่มันปรับได้ไม่เยอะมันก็มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ แต่แต่รุ่นเนี้ยผมว่ามันก็พอปรับได้นะ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เพื่อนๆต้องการตัวเรือนขยับมานิดนึงเพื่อนๆก็สามารถขยับตัวเรือนเข้ามานิดนิดนึงได้ นาฬิกามันก็จะมันก็จะถูกเลื่อนลงมานิดนึงละนะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือบางทีอ่ะ เราอาจจะไม่ถนัดตำแหน่งของเขาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ต้องลองเล่นๆดูนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Khaki Field นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Khaki Field แหละ แต่ก็อดนึกไม่ได้เลยนะครับ ที่จะมาเทียบกับตัวนี้อีกเหมือนเดิมนะ ผมว่าคลิปนี้ใครชมคลิปนี้ก็สนใจก็ทักมาได้นะ หรือว่าจะชอบตัว Hamilton ก็สามารถทักมาสอบถามราคาพิเศษได้ ตอนนี้ก็โฆษณาหน่อยนะครับ ทางร้านก็มีทาง Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆที่สะดวกทำรายการผ่านบัตรเครดิตอยากผ่อนชำระนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่านทาง Shopee ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆค้นไปใน Shopee เนี่ยค้นคำว่าวิมลท่าแพเพื่อนๆจะเจอร้านผมเลย หาง่ายมากนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเราค้นดูรุ่นอย่างเงี้ยแล้วไม่เจอรุ่นที่เราอยากอยากซื้ออย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถทักมาหาผมได้นะครับ มาสอบถามได้ว่ารุ่นนี้มีไหมบน Shopee เพราะว่าพอดีอยากใช้บัตร อยากใช้เหรียญหรือว่าอยากใช้แบบผ่อนชำระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ฝาก Khaki Field ไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ